2 1
สวัสดีครับผมเฉลิมจาก The Voice มาตอนครับ ใน Venturi ตัวนี้เราติดจอเพดานเข้าไปนะฮะ ให้คนหลังนั่งดูได้สบายนะครับผม คนหลังเนี่ยเวลาเรานั่งดูเนี่ย เราใส่จอได้ถึง 15 นิ้วเลยฮะ คราวนี้ไอ้จอตัวนี้เราเลือกเป็นจอที่มันไม่มี Android ในตัว เพราะว่าเราติดเป็นกล่อง Android แยกฮะ อัปเกรดได้ตามต้องการเนี่ยฮะ จุก YouTube อะไรก็ได้หมดเลยฮะ โหลดแอปพลิเคชันอะไรมาใส่ก็ได้ฮะ อันนี้ลอง YouTube ครับผม คราวนี้พออันนี้มันมีทั้ง tuner ทีวีธรรมดาด้วย แล้วก็เป็นทั้งกล่อง Android ด้วย ครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยก็เลือกเพลงได้ตามใจชอบเลยครับ เยอะแยะมากมาย ลองอันนี้ดูก็ได้ฮะ คราวนี้เสียงตัวนี้มันจะผ่านอันนี้ฮะ มันจะมีตัวให้เลือก ตัวนี้กล่องตัวนี้ไปถอดรหัสที่บูปิน นี่นะฮะ ผมเปิดเสียงนิดนึง
รักที่แสนหวาน รักที่แสนหวาน
ตัวกล่อง processor เนี่ยก็ไปถอดรหัสที่บูปินนะฮะ โดยใช้ตัวนี้เป็นตัว control ครับ ตัวนี้มันจะมีหน้าจอ control เลือกได้หลายแบบ High Level เนี่ยก็คือวิทยุตัวหน้า AUX เนี่ยก็คือ Tuner TV Bluetooth ก็คือเล่น Bluetooth จากตัวนี้เข้าไปได้เลย Optical ก็สามารถ เล่นอะไรก็เข้าเป็น Optical ไปถอดรหัสให้ตัวนั้นได้เลยนะครับ ก็เลือกเอาได้ตามสบาย อันนี้ก็โหลดลงโทรศัพท์หรืออะไรก็ได้นะครับ ก็จะไม่ยากมากครับ อย่างอันนี้ก็ติดทีวี tuner เข้าไปด้วยฮะ มันก็ค่อนข้างจะครบหลากหลายครับผม อันนี้เป็นเรื่องของจอครับผม ก็เดี๋ยวเราไปต่อที่จุดอื่นฮะครับ